สวัสดีครับผมทุกคนผมฟานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก แอดออน emote ที่พวกผมทำกันขึ้นมาเองนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยอย่างเช่นแบบท่านั่งประมาณนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยผมจะขออธิบายเอ่อ แอดออน emote นี้แบบคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คือ แอดออน emote นี้นะครับจะเป็น แอดออน emote แบบแขนแข็งนะฮะ ก็คือแบบนี้นั่นเอง อ่างอแขนงอขาไม่ได้เนาะ ซึ่งที่มันงอแขนงอขาไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าข้อจำกัดต่างๆใน Minecraft Bedrock นะครับ ถามว่าจริงๆมันพอทำให้งอได้ไหมจริงๆ พอทำให้งอได้นะครับ แต่ว่ามันจะส่งผลกับ แอดออนอื่นๆ ใน map นะครับ สมมุติว่าเรามี แอดออนเยอะแยะมากมายเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลที่แบบอาจจะทำให้มันไม่ทำงานได้นะ ฉะนั้นแบบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานกับทุก map โหลดไปก็ใช้งานได้เลยครับผม โอเค เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ แอดออน emote ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมอยู่ตรงเอ่อส่วนของบล็อกธรรมชาติแถวนี้นะครับ ก็จะมี สอง ตัวก็คือ emote เอ็ม ซี กับ emote cancel นะฮะ โอเค emote เอ็ม ซี กับ cancel เนี่ยเอาไว้ทำอะไรเอ่อตัว emote เอ็ม ซี เนี่ยมันเอาไว้ใช้เปิดท่าทางในการใช้นะครับ ส่วน cancel เนี่ยเอาไว้หยุดท่าทางนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ไม่จำเป็นนะฮะ เราใช้แค่ตัว emote เอ็ม ซี ก็พอนะครับผม วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือเรากดคลิกขวาหรือว่าเอากดค้างในมือถือนะครับปุ๊บแล้วก็เลือกท่าทางที่เราต้องการฮะ สมมุติผมอยากได้ยก สอง มือ ผมก็กดปั้ง อ่า ผมก็จะยก สอง มือขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว emote เอ็ม ซี เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น cancel โดยอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็เราสามารถกดหยุดมันได้แบบนี้เลยปุ๊บ อ่า โอเค แล้วก็ตัว emote เอ็ม ซี ก็จะกลับมานะครับ โอเค วิธีการใช้งาน add-on ก็ง่ายแค่นี้แหละฮะ ปัญหาต่อมาก็คือเวลาที่เราใช้ add-on เนี่ย มันก็จะมีคำสั่งแบบนี้ขึ้นมาถูกปะเนี่ย ผมกดปุ๊บ กดคุกเข่าอ่าเนี่ย ก็จะมีคำสั่งขึ้นมาซ้ายบนแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้เราจะปิดมันยังไงนะครับ วิธีการปิดนะฮะ เรากดทับ game rule แล้วก็ send command feedback false แบบนี้นะฮะ แล้วก็ enter ไปเลย อ่า จากนี้ทุกครั้งที่เราใช้ emote นะครับ ก็จะไม่มีคำสั่งขึ้นมากวนแล้วนี่แบบนี้ อ่ะ นี่ใช้ได้เลย เห็นไหมอ่า นี่แบบนี้นะฮะ ใช้ได้เลยเต็มที่เลยนะครับ ก็นะครับ แอดออนนี้นะครับ ก็สามารถโหลดได้ใน Discord ใต้คลิปของผมเลยนะครับ ทุกๆครั้งที่ผมอัปเดตท่าทางใหม่ๆเข้ามานะครับ ผมก็จะอัปเดตแอดออนพวกนี้ใน Discord ของผมเนี่ยแหละสำหรับใครที่อยากแบ่งปันแอดออนนี้กับคนอื่นๆนะครับ ก็ฝากให้พวกเขาสนับสนุนผมโดยการเข้ามาโหลดในดิสของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยืนคำนับเลยขอบคุณครับแฮ่